ที่เด็ดนนทบุรีต้องร้านนี้เลย เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำข้น มีเครื่องใน มีเนื้อสด มีเนื้อตุ๋น มีเอ็นตุ๋น มีตับวัว มีม้าม น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปเนื้อตุ๋นกระดูกวัวนะคะ น้ำซุปเนี่ยจริงๆปรุงไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่เขาจะตุ๋นกระดูกวัวเนื้อวัวลงไปในน้ำซุปเลย น้ำซุปเลยมีความหอม แบบหอมเนื้อหอมกระดูกอยู่นะ น้ำซุปแบบเนี้ย ร้านนี้คิดสูตรน้ำซุปขึ้นมาเองด้วยนะคะ มีสูตรไม่เหมือนใคร และทางร้านปรับปรุงสูตรมาตลอด จนตอนนี้ผ่านมา 30 กว่าปี น้ำซุปเนี่ยเราว่าแบบเด็ดเข้าขั้นเลย แต่ถ้าถามว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อในนนทบุรีเนี่ยร้านนี้ไม่เป็นสองรองใครเลยล่ะค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เป็นน้ำซุปแบบนี้ เราว่าที่ไหนก็ไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าเป็นน้ำซุปแบบน้ำข้น มันไม่ใช่น้ำใส หรือมันก็ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ แล้วเวลาเรากินจะใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่แคบวัวลงไปด้วย เราคลุกแบบนี้กินอย่างเด็ดเลยนะ เราว่าคนที่ดูคลิปนี้หลายๆคนก็อาจจะเคยกินแล้ว คนที่อยู่ละแวกแถวนนทบุรี ซอยสามัคคีนิชดาธานีเนี่ย เราว่าต้องผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้บ้างแหละ ตัวร้านจะเป็นร้านแบบชาวบ้านๆนะ ไม่ได้มีเพจ ไม่มีการปักหมุด GPS ร้านจะอยู่ตรงซอยตะเสริฐอิสลามครับ ตรงหมู่บ้านนิชดาธานี ตรงสามแยกนิชดาธานีเลย ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นหลังกำแพง ถามคนแถวนี้รู้จักทุกคน ถามวินมอไซค์รู้จักทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีค่ะ